Know the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be.
ตะลึงลุ้นแมตช์นี้ นึกว่าชมพู่จะสำรอง ทีมเฮนซ์ชนะ สามต่อศูนย์ เรียบเลย แต่สิ่งที่ทำให้แอดมินร้อง เฮ้ย มันไม่ใช่แค่การชนะ มันคือความพริ้วที่มือเซตชมพู่ปั้นเกมทั้ง สาม เซตแบบไม่ต้องพัก สามสิบเจ็ด แอสซิสต์ หก dig นี่คือสถิติที่บอกว่าเธอลงมาเพื่อปั้นเกมไม่ใช่ลงมาเป็นตัวสำรอง แล้วทำไมกัปตัน Morgan Hentz ถึงเลือกชมพู่ลงเต็ม สาม เซต ทั้งที่ในทีมนั้นมีเซตเตอร์ดาวดังอย่างซิดนีย์ฮิลลี่อยู่ คำตอบอาจจะทำให้ทุกคนต้องร้องว้าว เพราะทีมนี้เขาไม่เล่นตามสคริปต์ ติดตามฟังใน อี พี นี้แล้วจะรู้ว่าเกมลื่นไหลเกิดขึ้นได้ยังไง เมื่อมือเซตไทยในแผ่นดินอเมริกา ที่นี่ หนึ่งหกแปด Comment Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งหกแปด Comment Channel ค่ะ ก่อนที่จะไปมันกันในคลิปนี้นะ ขอ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ และกดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Comment Channel เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ เอาละ มาดูเต็มๆกันเลยนะคะ โคตรมันเลย มาค่ะ เปิดสถิติทีมเฮนซ์ทีมแห่งโหมดถล่มสนาม สถิติสายบุก โห ทีมนี้เขาโหดกันขนาดนี้เลยนะ ตบสังหาร สี่สิบสี่ แต้ม นี่คืออาวุธหลัก Reagan Cooper กับ Dani Drews ตบกันจนคู่ต่อสู้มึนไปเลยค่ะ เรียกว่าสวยสมรางวัล เอ็ม วี พี จริงๆ อัตราการตบนี่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าพวกเธอตบได้แต้มเกือบ หนึ่งในสาม ลูกของทั้งหมดที่ส่งไป ซึ่งเทียบกับอีกทีมหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เห็นความแตกต่างชัดเจนเลย เธอเล่นมีประสิทธิภาพกว่า ทุกครั้งตบด้วยความมั่นใจไม่ได้ตบมั่วๆค่ะ เสิร์ฟเอส หก ลูก นี่คืออาวุธลับ เสิร์ฟหลอก เสิร์ฟหนักรับไม่ได้กันเป็นแถวเลย แค่เสิร์ฟอย่างเดียวเนี่ยทำแต้มนำไปได้แล้วอ่ะ สถิติสายรับป้อมปราการที่ไม่ใช่แค่การบล็อก การรับถึง ห้าสิบ ครั้ง อันนี้ต้องยกให้ Morgan Hentz เจ้าแห่งการรับ ทีมรับกันแบบเป็นบ้าคลั่งเลย เป็น limit ball ที่ได้ต่อเนื่อง รับยากแล้วนะ ยังเปลี่ยนเป็นเกมบุกได้อีก อัตราการรับบอลแรก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม แม้ว่าอัตราการรับบอลแรกนี่นะ จะเท่ากับอีกทีม แต่ว่าเมื่อรวมกันเนี่ยนะ ประสิทธิภาพการตบที่สูงกว่า การรับที่ดีกว่าของทีมเฮนจึงถูกแปลงเป็นแต้มได้ทันที การบล็อก สอง อันนี้น้อยกว่าอีกทีมหนึ่งที่เขามี เก้า นะคะ แต่แอดมินมองว่าเนี่ยมันไม่ใช่จุดอ่อนนะ มันคือการเลือกการเล่นในแดนรับต่างหากล่ะ เพราะว่าทีมเขาเนี่ยนะ รับในแดนหลังได้ดีมาก จนไม่จำเป็นจะต้องมาเสี่ยงบล็อกดัก front line บ่อยๆ แบบนั้น สรุปแบบแอดมินเลยนะ ทีมเฮนเนี่ยเขาชนะด้วยเกมรับที่แข็งแกร่ง บวกเกมบุกที่มีประสิทธิภาพสูง คือแบบไม่จำเป็นจะต้องแบบบล็อกเยอะ เพราะว่า เอ่อรับหลังคอร์ตได้แม่นยำ และเมื่อได้บุกเนี่ยนะก็จบเกมได้อย่างรวดเร็วไม่ยืดเยื้อเนี่ยคือทีมที่เล่นได้อย่างมีสติมีระบบมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมว่ายังไงคะ มาคุยกันค่ะ และจากสถิติทั้งหมดนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดว่าจุดเปลี่ยนที่แท้จริงของเกมนี้คืออะไร การรับของ Morgan Hentz การตบไร้เงาของ Reagan Cooper หรือการตบที่ทำแต้มได้เป็นชุดๆ คอมเมนต์มาบอกแอดมินได้เลยนะ เฮ้ย แอดมินอวยอีกแล้วไหมเนี่ย <laughs> สรุปแมตช์นี้ทีมเฮนซ์ชนะทีมวาเลนตินแอนเดอร์สัน ผลคะแนนทีมเฮนซ์ชนะ เจ็ดสิบห้า ต่อ ห้าสิบแปด คะแนน จากเซตแรก ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม เซตที่สอง ยี่สิบห้า ต่อ สิบสี่ และเซตที่สาม ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด มาดูผู้เล่นที่โดดเด้งกันบ้างนะคะสำหรับผู้เล่นเรียกว่าโดดเด้งทรงคุณค่าแห่งนัดทั้งสามคนเลยนะโอ้โหคุณผู้ชม คือเป็นของทีมเฮนซ์ทั้งสามคนเลยอะเริ่มจากคนที่หนึ่ง Reagan Cooper บวกไป หกสิบ คะแนน คนที่สอง Dani Drews บวกไป สี่สิบ คะแนน และคนที่สาม ซาร่าพาสัน บวกไป ยี่สิบ คะแนน ย้ำอีกทีนะคะ เอ็ม วี พี สาม คนนี้อยู่ทีมเฮนซ์ทั้งหมดเลยค่ะ และสถิติเด่นของทีมเฮนซ์นะ คว้าชัยแบบถล่มทลายเป็นครั้งที่สามของฤดูกาลนี้ Morgan Hentz กัปตันทีมนี่ โอ้โห คุณแม่นี่กวาดสถิติชนะ สามสิบ นัด เป็นผู้เล่นที่รับดีได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ลีกนี้ เป็นเจ้าแห่งการรับถึง เจ็ดร้อยสามสิบ ครั้ง และเป็นผู้เล่นที่มีการรับคะแนนสองหลักมากที่สุด สี่สิบเจ็ด นัด สำหรับคนต่อมาที่เล่นโดดเด่นก็คือ Tori Dixon ชนะ เก้า ใน สิบ นัดล่าสุดค่ะ คุณผู้ชม แมตช์นี้แอดมินสะใจทีมเฮนซ์มากๆเลยนะ คือแม่มาในโหมดรถถังถล่มสนาม สไตล์แบบไม่ไว้ชีวิตเลย คือดูจากตารางคะแนนสัปดาห์เนี่ยนะโหแทบจะร้องไห้ให้กับทีมสีส้มอะค่ะ คือทีมเฮนซ์เนี่ยนะ มีดาวยิงติด top three ของนัดนี้ทั้งหมดเลยอะคุณผู้ชม Dani Drews สามร้อยยี่สิบแปด คะแนน Reagan Cooper สามร้อยยี่สิบหก คะแนน สองคนนี้คือคู่หูตบระเบิด โอ้โห สองคนนี่นะ คือเครื่องยนต์หลักของการบุกตบหลากหลาย ตบหนักตบเร็ว ตบจนบล็อกคู่ต่อสู้ตามไม่ทันอ่ะ แบบว่าเห็นลูกลอยมานะ ใจหายวาบกันไปข้างหนึ่งเลย และซาร่าพาสัน สามร้อยสิบเจ็ด คะแนน คนนี้ตัวตบอีกคนหนึ่งที่คะแนนพุ่งปรี๊ดเลย เป็นเหมือนดาวรุ่งพุ่งแรงที่มาเสริมการบุกได้อย่างลงตัว ส่วนกัปตันทีม Morgan Hentz สองร้อยสี่สิบแปด คะแนนโห คุณแม่เจ้าแห่งการรับป้องกันในแดนหลัง เป็นเสาหลักด้านหลังที่ทำให้ทีมนั้นบุกได้ต่อเนื่องไม่มีสะดุด สรุปสไตล์การเล่นแบบทีมเฮนซ์บุกแม่นรับมั่นใจ เธอมาเล่นแบบมีโครงสร้างชัดเจนค่ะ คือใช้จุดแข็งของดาวตบหลายตัวเนี่ยสลับกันตบ ไม่ยึดติดทางใดทางหนึ่ง การรับก็ทำได้ดี ทำให้สามารถเปลี่ยนจากรับเป็นบุกได้ในเวลาอันรวดเร็ว เรียกง่ายๆว่าลื่นไหลพริ้วไหวมากๆเลยค่ะ และมาถึงบุคคลที่คนไทยรอคอยในมุมมองของแอดมินนะ มาเจาะลึกชมพู่พรพรรณกันค่ะ มือเซตผู้ปั้นเกมให้ลื่นไหล และนี่คือประเด็นเด็ดที่ทำให้คุณผู้ชมอยากรู้ว่าทำไมนะ ชมพู่ถึงได้รับให้ลงเป็นเซตเตอร์หลัก เล่นเอาซิดนีย์ฮิลลี่มีเคือง เดี๋ยวเดี๋ยวแฮนฉันน่ะก็ไม่ธรรมดาใน พี เอฟ วี นะ หนึ่ง สถิติพูดเอง สองร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนนคือคำตอบ ชมพู่ทำคะแนนส่วนตัวได้สูงถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนนค่ะ ในนัดนี้นะ ซึ่งมาจากแอสซิสต์ สามสิบเจ็ด ลูก ซึ่งได้ลูกละหนึ่งคะแนนก็เป็น สามสิบเจ็ด คะแนน การส่งบอล สามสิบเจ็ด แอสซิสต์ใน สาม เซต แสดงถึงการครองบอลและเป็นผู้ปั้นโอกาสส่วนใหญ่ให้กับทีม dig หก ลูกได้ลูกละ ห้า คะแนนเท่ากับได้ สามสิบ คะแนน แสดงว่าชมพู่ไม่ใช่แค่ยืนเซตอย่างเดียวนะ แต่ลงมารับในแดนหลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเสริมการรับของ Morgan Hentz ได้อีกแรงด้วยค่ะ สอง เคมีที่ลงตัวระหว่างเซตกับตัวตบ คุณผู้ชม แอดมินจะบอกว่า แอดมินเนี่ยนะตะกายร่างจากเตียงเพื่อมาดูแมตช์นี้เลยนะ การที่กัปตันมอร์แกนเลือกชมพู่ลงในแมตช์นี้แบบเต็มๆสามเซตเนี่ยแสดงว่า เธอเห็นความพริ้วไหวที่ชมพู่สร้างให้กับเกมรุกค่ะ ชมพู่สามารถส่งบอลให้กับดาวยิงอย่างดรู อย่างคูเปอร์เนี่ยตบได้แบบสบายๆในจังหวะและก็ตำแหน่งที่พวกเธอนั้นชอบด้วย ซึ่งสิ่งนี้สำคัญกว่าการเซตแบบสวยแต่รูป แต่ขาดความเข้าใจในตัวตบซะอีกนะคะ สาม การปรับตัวและความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น คุณผู้ชมคิดแบบแอดมินไหม คือแอดมินมีความรู้สึกนะ คือแบบ รู้สึกได้เลยว่าชมพู่เนี่ยค่ะ ในสัปดาห์ที่สองเนี่ยนะ เล่นได้มั่นใจ กล้าตัดสินใจมากขึ้น การที่ทีมชนะติดต่อกัน แล้วก็มีตัวตบคุณภาพเยอะเนี่ย มันช่วยลดแรงกดดัน แล้วก็ทำให้ชมพู่สามารถที่จะแสดงฝีมือออกมาได้อย่างเต็มที่ หรือว่า หรือว่าชมพู่เขาเปิดตัวแฟนใหม่ <laughs> เขาเลยสบายใจ อันนี้หยอกหยอกหยอกนะคะ อ่ะ สรุปแบบแอดมิน ทำไมทีมเฮนถึงชนะขาดลอย สกอร์นำทั้งเกม มีตัวตบระดับท็อปถึง สาม คน ดรู คูเปอร์ และพาสัน สลับกันยิงจนทีมสีส้มรับไม่ไหวอ่ะ ระบบรับที่แข็งแกร่ง มี Morgan Hentz ซึ่งเป็นผู้นำในการรับ และแม้แต่ชมพู่ในฐานะเซตเตอร์ยังมาช่วยรับได้อย่างมีประสิทธิภาพ การปั้นเกมของชมพู่ เธอคือฟันเฟืองสำคัญ ที่เรียกว่าช่วยเชื่อมเกมรับสู่เกมบุกได้อย่างเนียนกริบเลย และที่สำคัญนะ ชมพู่เนี่ยสร้างความลื่นไหลให้กับทั้งระบบ ซึ่งน่าจะเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้กัปตันมอร์แกนเนี่ยมั่นใจให้ชมพู่ของเราลงสนามเต็มเวลา สาม เซตเลยค่ะ จากที่แอดมินเล่าให้ฟังเนี่ยนะ คุณผู้ชมคิดว่า สำหรับนัดต่อไป ชมพู่ควรพัฒนาด้านไหนเพิ่มเติม อย่างเช่นเซิร์ฟเอส บล็อกอะไรแบบนี้ และถ้าทีมเฮนส์เนี่ยนะยังฟอร์มร้อนแรงแบบนี้ พวกเธอมีโอกาสคว้าแชมป์หรือเปล่า มาดูนัดต่อไปทีมเฮนส์จะเจอกับทีมทอมสันวันที่ สิบสาม ตุลาคมเป็นวันหยุดของเราพอดีเลยนะคะ คือดูกันแบบสบายๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม แอดมินว่าสถิติ Morgan Hentz นี่นะทำงานอย่างต่อเนื่องจริงๆเลยนะ Reagan Cooper ก็กำลังมาแรงอีกด้วย คุณผู้ชมคิดว่าคู่ไหนน่าดูที่สุดในนัดต่อไป มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ และเช่นเคยก่อนจบคลิปนะคะ อยากจะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เอ็นดูช่องนี้เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ถ้าชอบเรื่องแบบนี้วิเคราะห์สไตล์แอดมินแบบนี้นะคะ กดติดตามไว้จะมีเรื่องเด็ดๆมาอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปละ สวัสดีค่ะ